สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ปลาทูสดมาจ้า เอามาอบ อบให้มันแห้ง แล้วก็สิแกะเอาแต่เนื้อจ้า แกะเอาเนื้อมาสิเอ็ดน้ำพริกปลาทู เอ็ดไว้กินหลายมื้อ เอ็ดน้ำเอ็ดแบบแห้งๆอะนะจ๊ะเนื้อปลาทูจ้า ปลาทูหางแข็ง ก็ได้หลายเติบ เราก็สิมาคั่วพริก กระเทียม หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูด คั่วให้สุกจ้า เราก็สิมาตำกระเทียม หอมแดง แล้วก็พริก แล้วก็ใบมะกรูด ตำให้ละเอียดเลยจ้า เราก็สิมาตำเนื้อปลาทูให้เข้ากันกับหอมแดง แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริก เราก็สิมาทำการคั่ว คั่วปลาทูให้แห้งเลยจ้ะ ใส่ผงรสดี ใส่เกลือ ปลาร้า ค่อยๆปรุงจ้ะ ย้านมันเค็ม น้ำปลานิดหน่อย ทีนี้เราก็มาคั่ว คั่วปลาทูจนให้แห้งเลยจ้ะ เพื่อสิได้เก็บรักษาไว้กินได้นานเนาะ ถ้าเราเฮ็ดแห้งๆน้ำพริกปลาทูแบบแห้งของเราก็เสร็จแล้วจ้า นี่ เก็บไว้กินได้นานเลยจ้าแบบนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆอย่างแซ่บเลยจ้า เก็บใส่ภาชนะ ก็ไว้กินได้ดนน้ำพริกปลาทูแห้งจ้า